ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ โอ้ เละตุ้มเป๊ะ ลาลาเละตุ้มเป๊ะ อู้ เรียบร้อย <laughs> ดูสภาพครับ โอ้โห <coughs> โอ้ย น้ำ รถดำนี่หมดสิทธิ์ออกแล้วนะครับ อยู่นั่นเลย บักอาม อู้ <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลย เรียบร้อย สะอาดดี เอา เร็วดิ โอ้ ได้รถใครมาขับนี่ <laughs> ตาย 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 โอ้ ดู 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 โอ้ เราขับรถมาเอาของครับ นี่ ยกล้อด้วย เอาอะไรไปบ้าง เตาแก๊ส ดับแรก เตาแก๊ส ต้มเมื่อคืนหมดเกลี้ยงเลยนะ
ไปแล้ว ดูไปก็จะเสร็จ
สองโจรวะ ว้า เรียบร้อยเลย เราขับรถมาเอาของครับ อี บ้านรัตนบายท่าน เอา วัวเรา <laughs> ตะรุยอะ ตะรุย โอ้ สู้ชีวิตครับ ทีมงานสู้ชีวิต มาเด้อพี่น้อง ตื่นมาช่วยกันเด้อ อย่ามัวแต่นอน ตะวันแหย่ตูดแล้ว ลุกก็มาก็ไม่ได้ทำอะไรครับ เหมือนเดิม ตะรุยเรา เดี๋ยวพี่ถือข้าวไป <laughs> ไอ้เรื่องมันเท่นี่หว่า เอ้ย โอ้ รอยเหลาสับอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ลื่นแล้ว สามล้อยังลื่นเลยครับ นับภาษาอะไรกับรถดำ โอ้ ลื่น ลื่น <laughs> เดี๋ยวช่วยลาก ไปใส่รองเท้าบ่ ไปทางลัดเลยอะไร ไปได้ไหมทางนี้ โอ้โห รถกระบะก็สตาร์ทไม่ติดครับ รู้เรื่องกับเรื่องราว เดี๋ยวเอาข้าวเก็บก่อน เดี๋ยวมาช่วยเรา นี่ลอดตรงนี้เลย เนี่ย เนี่ยทางนี้ โอ้ จะโรแล้ววะ ลึก <laughs> โอ้ย เฮ้ย มาได้บ่ เตาขนอยดิ้ง เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ใจย่อเจอโอ ไป
ชีวิต
ยับนี่นะ
ติ้นนะน้องนี่ อ๋อ น้องนี่ เอา ทำตาเลย
ลองตาให้หยุม เอ็นเพอสนำหนึ่ง ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ออกจับเลย
ด่างกรอมด้วยว่าด่างเกรกเตดัด
เอาไปที่อาจารย์ นี่ไม่เกลียว
ย้ายไปย้ายมา เป็นงานของเรา
ยุกอะมึงแกกับยายตะนงวิ่ง ลึกอะโอ้โห
นี่ไงหันวะ
ไว้วันนี้แหละ เผื่อยายอีก ไร ตรงไหน
อ่ะ เบียดรถนำไประเบิด
นี่ทางกระเพง นี่คงตามแบบเจ็บสุดนี่เตรจุด
นี่ก็เหลือแต่น้ำ
กับ ต้มเนื้อต้มปลา
โอ้ โหรถตานี่สุดจัดเลย เบิ้ลตัดสับระเบิด โอ้เราไปเอาอีกแล้ว ดูเราจะเอาอะไรมาเราดูเราก่อน ลากมาเมื่อกี้ครับ หมดแห้งเลย <laughs> หลายวันอยู่ครับ ตกแบบนี้ ถ้าแดดออกแรงๆก็ประมาณ2 วันครับ แห้งหมดเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ